ำตัว
ผมสมศักดิ์ ชัยเฉลิมครับ
อ่าอ่ะมองกล้องมองกล้องด้วยมองคนด้วยเออ เออนะเดี๋ยวเราจะได้แบบว่าเนาะถ่ายทอดออกไปทั่วโลกเลย
ครับ
นะคะอ่ะพ่อสมศักดิ์อายุเท่าไหร่จ๊ะพ่อ
เจ็ดสิบสองปี
เจ็ดสิบสอง
ครับ
นะคะพ่อทำอาชีพอะไร
ทำให้ทำนาทำอ้อยแหละ
ทำไร่ทำนาทำอ้อยนะคะแล้วเราเป็นแผลเรื้อรังได้ไงอะเกิดจากอะไรอะพ่อ
ครับ ติดติดยายายาขายา
ยาฆ่าหญ้า
ยาขายาย่างไปติดติดเชื้อ
ติดเชื้อ
ติดเชื้อ
นะคะแล้วก็มีสารพิษในเลือดด้วยใช่ไหม
ครับครับ
มีอาการยังไงบ้าง
มัน มันไข้มันก็บวมขึ้นมาบวมขึ้นมาแล้วมันไข่
อ่าอ่าเอาใกล้
ไข่ ไข่ไข่อยู่มือ หาหมอเพิ่นก็นัดผ่านะ
อืม
โรงพยาบาลชุมแพ
เป็นไข้
เป็นไข้มันบวมใหญ่เลย
เป็นบวมมันบวมด้วย
ขาซ้าย
แล้วก็คันด้วยไหม
ครับ
คันด้วย
คันด้วย
เออ
ตัวมันดำ
เออมันค้ำไปเลยเนาะตรงนั้นใช่ไหมพอตรงที่พ่อเกาถูกไหม
ทำ ครับ มันมันนี่มันมันนี่มันคันอย่าง
เออ
โอ้นะ
แต่มันก็ดีขึ้นถูกไหมคะอ่า
ดีขึ้นครับ
ตอนนั้นทรมานไหมที่เราเป็นหนักๆทรมานไหม
ทรมานสี่เดือนแล้ว
สี่เดือน
ได้ได้ ได้กินยาคุณหมอนี่ ประมาณยี่ยี่สิบเจ็ดมื้อแล้วครับ
เออไม่พ่อตอนนั้นพอเรามีอาการคันเนี่ยเราไปหาหมอไหม
ไม่กินยานี่แหละยาชุดนี้ละ
ก็คือกินนี่เลยเราไม่ได้ไปหาหมอ
ครับ
อ๋อแต่เราทรมานมาสี่เดือนเลย
เป็นมาว่าท่านพ่อเดือนคุณหมอ เป็นเป็นมันได้ยี่สิบเจ็ดมื้อนี่ละได้กินยามันน่ะใครแน่ขึ้นมาดีอยู่ครับ
อ๋อ
ทรงตัวดีขึ้นมาหลายเติบอยู่
เออ เออเป็นมายี่สิบเจ็ดวันเหรอ
ครับ
อ๋อ เออ <laughs> เป็นมาสี่เดือนแล้วก็กินยามายี่สิบเจ็ดวัน
ครับ
นะคะแล้วดีขึ้นไหม
ดีครับ
ดียังไงพ่อช่วยบอกหน่อย
ดีมันนอนก็นอนง่ายอย่างง่ายนะนอนเหยียดนอนอย่างขาขาซ้ายนี่ก็บ่ปวดบ่อย่างตะเกามันจะปวด
เออ
ปวด
ปวดเนาะ
ครับ
ปวดแล้วมันก็นอนไม่ได้ถูกไหม
นอนไม่ได้
คันเราก็นอนไม่ได้เนาะ
หันนอนไม่ได้
เนาะมันทรมานเนาะพ่อ
ทรมาน
เออ และไงต่อ เนี่ยดูภาพดิทุกคนเห็นภาพไหมคะ
ครับ
อันนี้คือภาพที่ตอนที่พ่อเป็นเป็น
ผม เป็นครับนะเป็นขาซ้ายนะ
ขาก็คือที่คันเนาะ
ครับ
แล้วเป็นแผลด้วยถูกไหม
เป็นแผล
เออเป็นแผลเลยมันอักเสบเลยใช่ไหม
อักเสบ
ฮะ
อักเสบ
อักเสบ <laughs> เออนะคะเสร็จแล้วก็ค่อยๆดีขึ้นกินมายี่สิบเจ็ดวันกินยังไงบ้างพ่อกินยังไงบ้าง
ครับ ก็ดีกับว่าไข่ว่าอย่างนั้นก็ก็
ไม่กินยังไงบ้าง
กิน บ่เรียก
ตัวไหนบ้างกินตัวไหนบ้าง
พวก สีชมพูนั่นสีนั่นนะสีนั่นนะ กิน
อ่ะลุกแล้วเฮ้ย อ่ะลุกออกจากกล้องเฉยเลย อ่ะพ่อหยิบมาหยิบมาให้หมดหยิบมา
กินมากครับ
หยิบมา หยิบหยิบ เออตัวไหนอีกเอามาให้หมดเอามาให้หมด เออ เออเลิศเลิศเลิศ สองตัวนี้เหรอเออ พีโทด้วย เออพีโทด้วยนะคะก็คือตัวล้างลำไส้ อ่ะกินกี่วันตัวพีโทอ่ะ
ประมาณจะยี่สิบวันแล้วล่ะกินมา
กิน เออ กินพีโทห้าวัน อ๋อไม่ต้องเข้าใจว่าตอนนั้นเนี่ยคนที่แบบเนาะเราเขากำลังป่วยเขากำลังแบบเจ็บปวดเขาก็จำไม่ได้หรอกคนแนะนำบอกพี่รัฐใช่ไหม
ครับครับ ครับ
ให้กินกินเมื่อไหร่ก็กินตามเขาถูกไหมพ่อ
ครับ
อ่ะและไอ้น้ำส้มเนี่ยกินวันไหนกินตอนไหนบ้าง
กิน ก่อนก่อนอาหารตอนเช้านะ
อ่า
กินเบิดเลยกินเบิดห่อนึงกินเบิดเลยตอนนั้น
อ่ากินทีละซอง
เดี๋ยวละซอง
นะตอนเช้า เออ กินกินกี่กล่อง
ของ
กินกล่องก็ดีขึ้นแล้ว
ซองซองหนึ่งนะ ซองหนึ่ง นี่ก็
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่รัฐขึ้นมานี่ดิขึ้นมานี่ <laughs> พ่อพ่อ รู้จักเขาได้ไงเนี่ย อ๋อคุณนี่หน่อยอ่ะโอเค จ้ะพี่รัฐพี่รัฐบอกที่ให้เขากินยังไงบ้าง
อ่ากินตอนตอน
ไม่ไม่
ตอนเช้าหนึ่งซอง แล้วก็เหลือที่จะกินหน่อยหนึ่งทาบริเวณเป็นแผลค่ะ
อืม
แนะนำให้ทาจะดีขึ้นแกกินหมดสองกล่อง
เออ
สองกล่องสองกล่องแล้ว
แล้วเป็นไงอาการ
แล้วก็อันนี้ หนึ่งกล่องค่ะแล้วหนึ่งกระป๋อง กินตอนบ่ายจะกินตอนบ่ายตัวนี้กินตอนเช้าค่ะ
อ่า เออ
ทั้งกินทั้งทา
ค่ะแล้วเป็นไงอาการเขากินไปกี่กี่กล่องถึงอาการดีขึ้น
อาการดีขึ้น อาการ กิน กินกล่องแรกก็รู้สึกแต่ดีขึ้นผิวหนังที่ดำๆมันก็หลุดออกนะ
อ
ผิวดำๆอยู่
หน้า
ืม
ขา
นี่ผมโต
อ่า ตรงหน้าดำๆนี่ก็หลุดนะอาจารย์มันจะเป็นแบบผิวแห้งๆเนี่ยตรงนี้เนี่ย มันจะเป็นผิวแห้งๆเป็นตามเนี่ยมันดีขึ้นเนี่ยมันนิ่มเนี่ย
อื ม ดีแล้วก็ไม่มีแผลเป็นเลยเนาะ
อ่ากินทั้งกินทั้งทานะคะอาจารย์เหลือเหลือไปทาด้วย
อ๋อนะคะเออเออนะคะก็จริงๆแล้วมันต้องรักษาจากภายในด้วยนะคะอ่ะกินสามอย่างแล้วพ่อ ทำไมถึงเชื่อเขาล่ะทำไมถึงเชื่อเขา
เพิ่นแนะนำมาเพิ่นแนะนำมาบอกยาดีซั่นก็เลย
ฮะ เออเขาแนะนำมา
ครับครับ
ยาดีเลิศ จ่ายเงินไปเท่าไหร่ตอนแรกอ่ะ
มันจำไม่ได้แล้วเนาะ
เออจำไม่ได้แล้ว
อาการหนักนอนนอนสมอยู่ก็เลยไม่จำอะไร
เออ โอ้จำอะไรไม่ได้เนาะ
ไม่ได้
เออดีใจไหมที่เราหายอะพ่อ
โอ้ดีถึกขึ้นมาเติบอยู่ ดีขึ้นมาหลายเติบอยู่
ฮะ
แล้วก็บ่ปวดบ่ยังนะ
อ๋อ
แล้วก็นอนก็ได้ง่ายๆนะ
อืมนอนก็ง่ายไม่เจ็บไม่ปวดเนาะ
บ่เจ็บบ่ปวดแล้วก็ไข้เนี่ยยังมันเศร้ามัน ก็ดีขึ้นมาเรื่อยๆซุมื้อซุมื้อขึ้นมานะคุณ
อืมดีมาเรื่อยๆนะคะยี่สิบเจ็ดวันเองเนาะ
ครับ ครับ
กับการทุกข์ทรมานถึงสี่เดือนนะคะกับการที่แบบเนี่ยเขาต้องเป็นแบบนี้ตามในรูปเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกว่าเราก็ต้องดูแลตัวเองเนาะแล้วก็ยิ่งแบบพ่อทำยังทำไร่ทำนาอยู่ไหมเนี่ย
โอ้ ครับ ครับ ไม่ไม่ไปบ่ไป
ไม่ไปแล้ว
บ่ไป
เนาะ
ตะสี่เดือนบ่ไป
เออ
<laughs> ไปบ่
เพราะว่าแล้วแล้วตอนนี้ยังไปอยู่ไหมเนี่ย
ไม่ไป
ไม่เอาแล้วนะ
ไม่ไป
เนาะไม่งั้นเนี่ยรับสารเคมีเข้ามาอีกนะคะในร่างกายเนาะ
ครับ
โอเคอ่ะขอบคุณนะคะขอบคุณคุณพ่อสมศักดิ์แล้วขอบคุณพี่รัฐด้วยนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เออค่ะขอบคุณค่ะเนาะอ่ะ มาพ่อมาให้หนูมาพี่รัฐ อ่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ โอ้โหนะคะ